หลังจากที่เป็นประเด็นถกเถียงในสังคมกับการออกมาบอกว่าปีชงมีไว้หลอกคนโง่ ทำให้หลายรายเดือดรวมไปถึงอาจารย์ลักษณ์ราชสีห์ที่ออกมาฟาดแพรรี่ไพรวัลย์วรรณบุตรทำทัวร์ลงหนักคนในสังคมเสียงแตกเป็นสองฝ่าย โดยล่าสุดแพรรี่ได้โพสต์ข้อความ ดิฉันน้อมรับฟังความเห็นต่างจากท่านอื่นๆที่มีต่อความเห็นของดิฉันกรณีเรื่องปีชงนะคะ โดยเฉพาะที่ตำหนิดิฉันบางส่วนของคำพูดการใช้ถ้อยคำขอบคุณสื่อและสังคมที่ให้ความสนใจในประเด็นที่ดิฉันสื่อสาร จนนำไปสู่การขบคิดและถกเถียงแลกเปลี่ยนกันอย่างกว้างขวาง สำหรับดิฉันดิฉันหวังว่าเรื่องที่ดิฉันหยิบยกขึ้นมาพูดในครั้งนี้จะก่อให้เกิดประโยชน์ในทางด้านใดๆบ้างไม่มากก็น้อย สำหรับผู้คนจำนวนมากซึ่งกำลังใช้ชีวิตอยู่ภายใต้ความสับสนอลหม่านความวิตกกังวลและความไม่สบายใจจากความเชื่ออันถูกชักนำบางประการ แต่กระนั้น ดิฉันก็ต้องขอโทษอย่างจริงใจหากคำพูดถ้อยคำไหนของดิฉันรุนแรงกระทบกระทั่งสร้างความรู้สึกไม่พอใจหรือถูกมองเป็นการด้อยค่าต่อผู้อื่นซึ่งยึดถือความเชื่อที่ดิฉันพาดพิงเป็นสรณะ ดิฉันขอขอบคุณและถือโอกาสขอโทษทั้งในส่วนที่เป็นคุณและเป็นโทษไปด้วยพร้อมกันนะคะ นอกจากนี้แพรรี่ยังได้ฟาดกับอาจารย์ลักษณ์ราชสีห์เดือดระบุว่า อยากรู้ว่าถ้าอยู่ต่อหน้าพระพุทธเจ้าระหว่างอีตาลักษณ์นี่กับดิฉันพระพุทธเจ้าจะเรียกใครว่าเป็นโมฆะบุรุษ ตั้งแต่จตุคามรามเทพเป็นต้นมาจนถึงพญานาคราหูแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณ จะให้ดิฉันพูดไหมคะว่ามีต้นตอการชักจูงความเชื่อมาจากใคร ปล.ว่าคนอื่นเป็นพวกลักเพศ แล้วอีพวกเอาความเชื่อนอกรีตเข้าไปอิงกับวัดกับวานี่จะให้เรียกว่าอะไรคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทาง Channel ของเราด้วยนะครับ